มันมีชื่อว่ากาก้า นี่เรียกชื่อมันก็มา เป็นโกประจำซอยนี้ไม่มีใครกล้ายุ่งกับมันเขากลัวมันหมดทั้งซอย จริงแล้วผมว่ามันไม่ดุโคตรน่ารักเลยครับ แต่คนกลัวเพราะมันเป็นหมาบางแก้ว ดี เนี่ยเดือนที่แล้วเล่นตังผมหมดตังไป สี่พัน บาท เพราะว่า วิ่งไปฝั่งตรงข้ามกัดไก่ชนบ้านเขาไม่เก็บตังค์ผม ดูมันดิ ดูมันดิ กะกะ กะกะ โอ้ย น่ารักจะตายใครบอกมันดุ โคตรน่ารักนะฮะเป็นหมาพันธุ์ที่น่ารัก น่าเอ็นดูน่าเลี้ยงที่สุดเลี้ยงก็ง่าย จงรักภักดีเห็นไหมฮะ กลับมาก็ต้องมากอด อืม ไปพอละ เดี๋ยวปีนี้จะส่งไปประกวด หางสวยมากเห็นไหมฮะ ไปไหน?